สวัสดีครับ FC เจองูเข้าบ้านอีกแล้วนะ FC โอ้โห งู งูเยอะเลยนะ FC นี่เลื้อยเลย กำลังเลื้อยอยู่เลย โอ้โห งูเข้าบ้านอีกแล้วพี่น้อง เฮ้ยหลงหลงอย่าอย่า ไอ้หลง ออกมา หลง เฮ้ย หลง ปล่อยมันไป ปล่อยมันไป ให้มันไปตามทาง หลง เดี๋ยวหาไม้ก่อนนะพี่น้องเลย <coughs> เจอแต่งูพี่น้อง โอ้ งูอีกแล้ว หลงมันกัดนะ มันกัดนะ ไล่มันไป หลง เฮ้ย หลง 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 ออก หลง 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 เข้ารูไปแล้วนะ FC เออ ดีแล้ว เข้ารู เออ โชคดีที่มันเข้ารูไป โล ไอ้จีจี้ อย่าไม่ต้องขุด มันฉกหัวเอานะ ไป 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 ไม่ต้องขุด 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 เดี๋ยวผมถมรูมันก่อนนะ FC ไม่ให้หมาพวกนี้มันขุด ไม่ต้องขุด ไม่ต้องขุด หมาตกใจ FC พอแล้ว ไม่ต้องขุดแล้ว เออ พอ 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 เออ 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 รู้แล้ว รู้แล้วว่ามีงู พอแล้ว พอแล้ว ไม่ต้องขุดมัน ปล่อยมันไป เออ เออ รู้ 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 <laughs> หลอกมานะ FC เฮ้ย เฮ้ย จีจี้ เฮ้ย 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 ไอ้จีจี้ นะ หางูไม่เจอก็ไปกัดใบไม้แทน เอ้ย ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องไปขุดมัน ไม่ต้องขุดมัน ไม่ต้องขุดมัน <laughs> ไม่ต้องขุดมัน ปล่อยมันไป ไปตามทางของใครของมัน ดูมันอยากขุดมากเลย FC <laughs> งูมันก็อยู่ของมันแล้ว ไม่ต้องไปขุดมัน ไป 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 ไอ้จีจี้ ไป ไป อ่ะ โอเคครับผม ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะ เจองูหน้าบ้านอีกแล้วนะท่านผู้ชม สวัสดีครับ